ถ้าเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเป็นเรื่องจริง ทำไม ทำไมเราถึงจำอะไรในชาติที่แล้วไม่ได้เลยสักอย่างเดียว แต่จะเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าคำตอบมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย แต่เป็นเพราะว่าจิตของเรากำลังถูกปกป้องจากความจริงสุดช็อกอยู่ข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นความจริงที่ถ้าเรารู้เข้า แม้แต่วินาทีเดียว สติของเราอาจจะพังทลายลงไปเลยได้ค่ะ แล้วความจริงที่ว่านั้นคืออะไรกันแน่ ความลับอันยิ่งใหญ่แห่งสังสารวัฏที่ธรรมชาติจำเป็นต้องซ่อนไว้จากเราคือสิ่งใดกัน เพื่อที่จะเข้าใจในเรื่องนี้นะคะ เราคงต้องขอยืมดวงปัญญาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่ทรงเห็นแจ้งโลกด้วยพระสัพพัญญุตญาณของพระองค์เอง ในครั้งหนึ่งค่ะ ขณะที่ท่านศาสดาได้ทรงประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ซึ่งเป็นวัดที่ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีได้สร้างถวายด้วยความศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยมเลย ในบรรยากาศที่สงบมากๆนั้น ท่านก็ได้ทรงเรียกพระภิกษุทั้งหลายเข้ามาประชุมพร้อมกัน แล้วก็ทรงแสดงธรรมในเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจ แล้วก็สั่นสะเทือนหัวใจของผู้ฟังอย่างที่สุดเลยนะคะ ธรรมะบทนี้เนี่ยปรากฏอยู่ในคัมภีร์ที่ชื่อว่าอนะมตักขะสังยุต ซึ่งคำว่าอนะมตักขะนั้นมีความหมายที่ลึกซึ้งมากๆเลยค่ะ มันแปลว่ามีเบื้องต้นและที่สุด อันใครๆก็ตามไปรู้ไม่ได้ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เรื่องราวการเดินทางในวงจรแห่งความทุกข์ หรือสังสารวัฏของเราทุกคนนั่นเองค่ะ ทีนี้ท่านศาสดาก็ได้ทรงเริ่มต้นด้วยการชี้ให้เราเห็นภาพภาพหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นภาพที่มันเกินกว่าจินตนาการของคนเราจะไปถึงได้เลย ท่านได้ทรงถามพระภิกษุทั้งหลายด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเมตตาว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กองกระดูกของคนคนหนึ่งที่เวียนว่ายตายเกิดแล้วก็ทอดทิ้งร่างกายเอาไว้ในแต่ละภพชาติเนี่ย ถ้าหากว่าจะนำมากองรวมกันไว้ ไม่ให้มันกระจัดกระจายไปไหนเลย พวกเธอคิดว่ากองกระดูกนั้นมันจะใหญ่โตสักแค่ไหนกัน เหล่าพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นสาวกก็ต่างพากันนิ่งเงียบไปเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกินกว่าจะคาดเดาได้จริงๆ พระพุทธองค์จึงทรงเฉลยต่อไปด้วยน้ำเสียงที่ก้องกังวานว่า กองกระดูกของคนคนเดียวที่ทับถมกันตลอดระยะเวลาแค่หนึ่งกัป ถ้าหากมีใครสามารถเก็บรวบรวมไว้ได้ทั้งหมดนะคะ มันจะกองสูงใหญ่เทียบเท่ากับภูเขาเวปุณละ ซึ่งเป็นภูเขาที่ใหญ่ที่สุดในกรุงราชคฤห์เลยทีเดียวค่ะ อยากให้ทุกท่านลองหลับตาแล้วก็นึกภาพตามไปพร้อมๆกันช้าๆนะคะ ภูเขาทั้งลูกเลยที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าของเราในตอนนี้ ไม่ใช่ดิน ไม่ใช่หิน แต่มันคือเศษซากที่หลงเหลือจากร่างกายของเราในอดีตที่นับไม่ถ้วน และนั่นก็นับเป็นช่วงเวลาแค่หนึ่งกัปเท่านั้นเอง แล้วการเดินทางของเราที่ท่านศาสดาทรงบอกว่ามันยาวนานซะจนหาเบื้องต้นไม่ได้เลยล่ะค่ะ มันจะมีกองกระดูกที่มากันมากมายมหาศาลสักแค่ไหนกัน แค่เพียงจินตนาการถึงภาพนั้น ความรู้สึกสลดใจ สังเวชใจ มันก็เกิดขึ้นในใจของเราอย่างท่วมท้นแล้วจริงๆ แต่ว่าภาพที่ทำให้เราต้องตกตะลึงในความทุกข์ของสังสารวัฏนั้น ยังไม่จบลงแค่นี้นะคะ ท่านศาสดาได้ทรงยกอุปมาต่อไปอีก เพื่อให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย น้ำตาของพวกเธอที่หลั่งไหลออกมา เพราะความทุกโศก ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความผลัดพรากจากคนรักของรัก หรือการต้องทนอยู่กับสิ่งที่ไม่ชอบใจ ตลอดการเดินทางที่แสนยาวนานนี้ พวกเธอคิดว่าปริมาณของน้ำตานั้นกับปริมาณของน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ อย่างไหนมันจะมากกว่ากัน แน่นอนค่ะ ว่าเราทุกคนที่ได้ฟังก็ย่อมจะคิดว่าน้ำในมหาสมุทรนั้นมันมากมายมหาศาลซะจนไม่อาจจะนำอะไรมาเปรียบเทียบได้เลย แต่คำตอบของท่านศาสดากลับทำให้โลกต้องสั่นสะเทือน ท่านได้ทรงยืนยันอย่างชัดเจนเลยค่ะว่า น้ำตาที่พวกเธอแต่ละคนได้หลั่งรินออกมาแล้วในสังสารวัฏนี้แหละ มีปริมาณที่มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่รวมกันซะอีก นี่แหละค่ะ คือความจริงข้อแรกที่ธรรมชาติได้เมตตาซ่อนไว้จากเรา ความจริงที่ว่าเราทุกคนต่างเคยแหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทรแห่งน้ำตาของตัวเองมาแล้ว เราทุกคนเคยทอดทิ้งร่างกายจนกระดูกกลายเป็นภูเขาลากามาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนเลยจริงๆ ความทุกข์ที่เรากำลังเจออยู่ในชาติปัจจุบันนี้ ไม่ว่ามันจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ตาม มันก็เป็นแค่หยดน้ำเล็กๆหยดหนึ่งเท่านั้นเอง เมื่อเทียบกับมหาสมุทรแห่งความทุกข์ที่เราได้เคยผ่านมาแล้ว ถึงตรงนี้เราคงจะเริ่มเห็นภาพชัดเจนขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ว่าทำไมการลืมถึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างที่สุดเลย หากเราต้องตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง พร้อมกับความทรงจำของทุกความเจ็บปวด ทุกหยาดน้ำตา ทุกการแตกสลายของร่างกายและหัวใจ ตลอดทุกชาติภพที่ผ่านมา สติสัมปชัญญะที่มันเปราะบางของเราจะสามารถทนทานต่อแรงกระแทกของความทุกข์มหาศาล ระดับจักรวาลแบบนั้นได้ยังไงกันเล่า ดังนั้นการลืมก็เลยเปรียบเสมือนกลไกป้องกันด่านแรกที่ธรรมชาติได้สร้างไว้ให้นะคะ แต่ว่านี่มันเป็นเพียงมิติแรกของความจริงที่ถูกปิดกั้นไว้เท่านั้นเองค่ะ ยังมีความจริงในมิติของความสัมพันธ์และความผูกพันที่มันมีความละเอียดอ่อน เจ็บปวด แล้วก็ลึกซึ้งยิ่งกว่านี้อีก ซึ่งรอให้เราได้ทำความเข้าใจกันในลำดับถัดไปค่ะ จากที่เราได้เห็นภาพความทุกข์ในเชิงปริมาณที่มันมากมายเกินกว่าจะจินตนาการได้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาสู่ความจริงในมิติที่มันละเอียดอ่อน แล้วก็กระทบกระเทือนหัวใจของเราโดยตรงเลย นั่นก็คือมิติของความสัมพันธ์และความผูกพันนั่นเองค่ะ ในสังสารวัฏที่มันยาวนานมากๆนี้ ท่านศาสดาทรงบอกว่ามันเป็นการยากอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่จะหาใครสักคนที่ไม่เคยเกิดมาเป็นพ่อแม่ พี่น้อง ลูก หรือเพื่อนของเรามาก่อน เราทุกคนต่างเคยเกี่ยวพันกันด้วยสายใยแห่งความรักและความผูกพันมาแล้วทั้งนั้นเลย ในพระสูตรหนึ่งที่มีชื่อว่าติโรกุฏสูตร ซึ่งมีความหมายว่าเรื่องราวนอกฝาเรือน ได้ฉายภาพที่น่าสลดใจมากๆให้เราได้เห็นกันค่ะ ท่านศาสดาทรงเล่าถึงเหล่าดวงวิญญาณของเปรต ซึ่งบางท่านก็คือญาติในอดีตชาติของเรานี่เอง ที่เมื่อสิ้นชีวิตไปแล้ว แต่ด้วยผลของกรรมที่ไม่ดี ทำให้ต้องไปเกิดในภพภูมิที่อดอยาก แล้วก็ทุกข์ทรมานมากๆ พวกเขาไม่มีแม้แต่เสื้อผ้าจะใส่ ไม่มีแม้แต่ข้าวสักเม็ด หรือน้ำสักหยดที่จะประทังความหิวโหย ได้แต่เฝ้ารออยู่ตามกำแพงบ้าน สี่แยก หรือประตูเมือง ด้วยความหวังเพียงน้อยนิด ว่าเมื่อลูกหลานในภพภูมิมนุษย์ ได้ทำบุญทำกุศลแล้ว จะอุทิศส่วนบุญนั้นมาให้ตนเพื่อบรรเทาความทุกข์ทรมานลงได้บ้าง ทีนี้ขอให้ทุกท่านลองนึกภาพตามไปอย่างช้าๆนะคะ ถ้าในค่ำคืนนี้ขณะที่เรากำลังหลับไหล แล้วความทรงจำในอดีตชาติมันเกิดปรากฏขึ้นมาอย่างชัดเจนเลย เราจำได้ขึ้นมาว่า ดวงวิญญาณที่กำลังทนทุกข์หิวโหยอยู่นั้น ก็คือคุณแม่ผู้ที่เคยให้กำเนิด แล้วก็เลี้ยงดูเราด้วยความรักอย่างสุดหัวใจในชาติหนึ่ง หรืออาจจะเป็นลูกน้อย ผู้เป็นแก้วตาดวงใจ ที่เราเคยเฝ้าทนุถนอม แต่ตอนนี้กลับต้องไปทนทุกข์อยู่ในภพภูมิที่แสนจะลำบาก หัวใจของเราจะรู้สึกอย่างไรคะ เราจะสามารถนอนหลับอย่างเป็นสุข บนเตียงที่แสนจะนุ่มสบาย หรือกินอาหารอร่อยๆได้อย่างมีความสุขได้ยังไง หากเรารับรู้ว่าคนอันเป็นที่รักของเรากำลังทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสอยู่แบบนั้น ความเมตตากรุณาในใจเรา มันจะบีบคั้นเราให้เจ็บปวดรวดร้าวแค่ไหนกัน เราอาจจะอยากทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือเขานะคะ แต่ด้วยภพภูมิที่มันต่างกัน ด้วยอำนาจของกรรมที่มันขวางกั้นอยู่ มันก็เป็นเรื่องที่ยากอย่างยิ่งเลย นี่แหละค่ะ คือความจริงข้อที่สอง ที่ถ้าหากเราต้องจดจำมันได้ทั้งหมด มันก็จะเผาไหม้หัวใจของเราด้วยความเศร้าและความเจ็บปวดจนเราไม่อาจจะทนทานมันได้เลย นอกจากความโศกเศร้าแล้วนะคะ ยังมีอีกหนึ่งอารมณ์ที่รุนแรงแล้วก็อันตรายไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือความอาฆาตแค้นและความรู้สึกผิดที่มันไม่มีวันสิ้นสุด ลองจินตนาการถึงเรื่องราวของมหาโจรที่ชื่อว่าองคุลิมานดูนะคะ ที่เคยปลิดชีวิตผู้คนมามากมายเกือบ หนึ่งพัน คนดูนะคะ ถ้าวันนี้เราเดินสวนกับใครสักคนบนท้องถนน แล้วความทรงจำในอดีตชาติมันผุดขึ้นมาว่า คนคนนี้เองที่เคยฆ่าเราอย่างโหดเหี้ยมในชาติก่อน เราจะยังสามารถส่งยิ้มให้เขา หรือมีเมตตาต่อเขาได้อยู่หรือเปล่าคะ หรือว่าหัวใจของเราจะถูกไฟแห่งความแค้นแผดเผา แล้วก็ปรารถนาจะทวงคืนความยุติธรรมนั้นกลับมา หากทุกคนบนโลกจำอดีตชาติของตนเองได้ สังคมมนุษย์จะวุ่นวายแล้วก็เต็มไปด้วยการจองเวรซึ่งกันและกันอย่างไม่สิ้นสุดแน่นอนเลยค่ะ โลกใบนี้ก็จะกลายเป็นสมรภูมิของการล้างแค้นข้ามภพชาติอย่างแน่นอน ในทางกลับกัน ถ้าเราจำได้ว่าตัวเราเองนี่แหละที่เคยทำกรรมที่มันชั่วช้ามากๆมาก่อน เราอาจจะเคยเป็นเหมือนพระเทวทัตที่คิดทำร้ายแม้กระทั่งองค์พุทธเจ้า เราอาจจะเคยทำร้ายพ่อแม่ผู้มีพระคุณ หรือสร้างความเจ็บปวดให้กับคนอื่นอย่างแสนสาหัส ถ้าเราต้องแบกรับความทรงจำและความรู้สึกผิดทั้งหมดนั้นไว้ในใจของเรา
เราจะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ยังไง เราจะให้อภัยตัวเองได้ยังไงกัน ความรู้สึกผิดนั้นมันอาจจะกัดกินหัวใจของเราจนหมดสิ้นกำลังใจที่จะทำความดีใดๆต่อไปเลยก็ได้ค่ะ ดังนั้นการลืมก็เลยเปรียบเสมือนการล้างกระดานครั้งสำคัญ ทำให้วงจรของการจองเวร วงจรของความรู้สึกผิดได้มีโอกาสที่จะยุติลงในชาตินี้นั่นเอง เป็นการเปิดโอกาสให้เราได้เริ่มต้นสร้างกรรมดีครั้งใหม่ โดยไม่มีอคติและความขุ่นข้องหมองใจจากอดีตชาติที่แสนจะยาวนานมาครอบงำนะคะ ถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นภาพของความจริงอันยิ่งใหญ่ทั้งสามประการแล้วนะคะ นั่นก็คือ ความทุกข์ในเชิงปริมาณที่มันมากมายไร้จุดเริ่มต้น ความผูกพันที่นำมาซึ่งความโศกเศร้าเกินกว่าจะรับไหว และความสัมพันธ์ที่นำมาซึ่งความแค้นและความรู้สึกผิดที่มันไม่จบไม่สิ้น นี่อาจจะคือความจริงต้องห้ามที่การลืมได้ทำหน้าที่เป็นดั่งม่านแห่งความกรุณา เป็นประการด่านสุดท้ายที่ธรรมชาติได้เมตตาปกป้องจิตใจที่ยังอ่อนแอและเปราะบางของเราเอาไว้นั่นเองค่ะ ดังนั้นการที่เราจำอดีตชาติไม่ได้ จึงไม่ใช่คำสาปหรือเป็นข้อบกพร่องอะไรเลยนะคะ แต่มันคือของขวัญ คือโอกาสอันประเสริฐที่สุดที่ธรรมชาตินี้ได้มอบให้กับสรรพสัตว์ที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ให้เราได้วางอดีตชาติอันแสนหนักอึ้งทั้งหมดลง ให้เรามีพื้นที่ว่างในใจ เพื่อที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในชาติปัจจุบันนี้ เมื่อเราต้องแบกรับอดีตที่มันหนักหน่วง เราก็เลยมีพละกำลังมากพอที่จะสร้างสรรค์ปัจจุบันขณะให้ดีงามที่สุด แล้วคำถามสำคัญข้อสุดท้ายก็คือ
เราจะใช้ของขวัญแห่งการลืม และชีวิตที่ถูกล้างกระดานนี้ไปเพื่ออะไรกัน คำตอบนั้นก็คือ เพื่อที่จะสร้างเหตุปัจจัยของความดีให้ถึงพร้อม และเดินออกจากทะเลทุกข์แห่งการเวียนว่ายตายเกิดนี้ไปอย่างถาวร นี่คือเหตุผลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่ทรงระลึกชาติได้โดยสมบูรณ์ และทรงเห็นความจริงอันน่าสะพรึงกลัวทั้งหมดนี้แล้วด้วยพระองค์เอง จึงทรงมีมหากรุณาธิคุณอย่างที่สุดเลยค่ะ ที่ได้ทรงชี้แนะหนทางแห่งการดับทุกข์ไว้ให้แก่พวกเรา หนทางนั้นมีชื่อว่า อริยมรรคมีองค์แปด อันเป็นเส้นทางสายกลางที่ประกอบด้วย สัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้องเป็นประการแรก ว่าการเวียนว่ายตายเกิดนี้คือความทุกข์ และหนทางที่จะออกจากทุกข์นั้นมันมีอยู่จริง ไปจนถึงการฝึกฝนจิตใจให้เกิดสัมมาสมาธิ จนมีกำลังแก่กล้า สามารถเห็นความจริงได้ด้วยตัวเองในที่สุด หน้าที่ของเราในชาติปัจจุบันนี้จึงไม่ใช่การพยายามไปรื้อฟื้นอดีตชาติที่มันผ่านไปแล้วนะคะ แต่คือการใช้ชีวิตที่ได้รับโอกาสมาใหม่นี้ให้ดีที่สุด มีสติอยู่กับลมหายใจปัจจุบัน หมั่นสร้างบุญกุศล รักษาศีลเจริญภาวนา เพื่อยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้น และเพื่อก้าวเดินไปบนเส้นทางที่ท่านศาสดาได้ทรงชี้ไว้ให้ จนกว่าจะถึงวันนั้น วันที่เรามีปัญญาและกำลังใจที่เข้มแข็งมากพอ ที่จะเผชิญหน้ากับความจริงทุกประการได้อย่างไม่หวั่นไหว และก้าวข้ามพ้นวงจรของการเกิดแก่เจ็บตายนี้ไปได้ในที่สุดนั่นเองค่ะ เพื่อการเจริญในธรรมและปัญญา และเพื่อเป็นกำลังใจในการ